สมัยนี้การสื่อสารการคมนาคม จะไปไหนมาไหนหรือติดต่อสื่อสารกับใครจะสะดวกแต่เดิมมาก มองไปทางไหนก็เห็นแต่คนใช้โทรศัพท์มือถือกันทั้งนั้น ไม่เหมือนสมัยก่อน ถ้าจะติดต่อสื่อสารกับคนไกลๆ เราต้องเข้าแถวกันเพื่อรอเข้าตู้โทรศัพท์สาธารณะ แต่ละคนก็ต้องมีเหรียญอยู่ในมือเพื่อใช้สำหรับหยอดเข้าไปในเครื่อง หากใครไม่มีก็ต้องไปหาแลกเอาตามร้านค้า ที่องค์การโทรศัพท์เขาอนุญาตให้จำหน่ายได้ ลักษณะเหรียญนั้นทำด้วยทองเหลือง มีความหนาเล็กน้อย ตรงกลางเป็นรูด้านหน้าประทับตราองค์กร ส่วนด้านหลังจะประทับปีพ.ศ.ไว้ ซึ่งระบบนี้เริ่มใช้กันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย แต่ระยะต่อมาผู้คนเริ่มมีความลำบากในการแลกหาเหรียญ จึงได้ยกเลิกไปในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เมื่อหลายวันก่อนพอจะมีเวลาว่าง จึงเดินทางมาเที่ยวที่อำเภอสัตหีบ โดยตั้งใจว่าจะมานั่งชมวิวริมทะเลที่อ่าวดงตาล แล้วหาที่พักแถวแถวนั้น สัตหีบเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปมาก ไม่เหมือนจากเดิมที่เราเคยเห็น เมื่อก่อนนี้จะมีห้องแถวเรียงอยู่บริเวณหลังวัดริมทะเล แต่ตอนนี้กลายเป็นตึกแถว ถามคนแถวนั้นเขาบอกว่าห้องแถวที่เราเคยเห็นนั้น ถูกไฟไหม้ไปหมดแล้วราวๆเมื่อสักยี่สิบปีก่อน ระหว่างที่กำลังจะเดินต่อไป ก็มีแม่ค้าแถวนั้นเดินมาบอกให้เราช่วยขยับรถเข้าไปจอดในวัดหลวงพ่ออี เพราะเดี๋ยวเขาจะเตรียมตั้งโต๊ะขายอาหารที่มันจะล้ำออกมานอกถนนนิดหน่อย พอดีเรานึกขึ้นได้ว่า เมื่อก่อนจะมีร้านขนมจีนเจ้าอร่อยอยู่ร้านหนึ่ง ชื่อร้านขนมจีนป้าแอ๋ว อยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่ริมวิหารหลวงพ่ออี ร้านนี้จะมีคนรู้จักเยอะ เมื่อนำรถเข้าไปจอดเรียบร้อยก็มองไปที่ต้นมะขาม แต่ไม่เห็นร้านขนมจีนที่ว่า หันไปรอบๆจึงเห็นว่า มีร้านขายขนมจีนอยู่เจ้าหนึ่ง เมื่อได้คุยกันก็เลยรู้ว่า ร้านนี้แหละที่เคยอยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่ คนขายขนมจีนเล่าให้ฟังว่า ร้านเขาเปิดขายมาเป็นรุ่นที่สี่ที่ห้าแล้ว ซึ่งรุ่นที่ขายอยู่ปัจจุบันคือรุ่นเหลนแล้ว สำหรับสูตรน้ำยาเป็นของอยุธยาทั้งหมด เริ่มต้นมาตั้งแต่หาบขาย ซึ่งลูกค้าต้องนั่งยองๆกินอยู่ข้างๆหาบ ขายใหม่ๆตอนนั้นแค่จานละสามบาทเอง ร้านนี้จะมีน้ำยาอยู่ทั้งหมดห้าชนิดด้วยกัน มีแกงเขียวหวานไก่ น้ำยาป่า น้ำยากะทิ ซาวน้ำ น้ำพริกหวาน เราเลยสั่งแบบขนมจีนราดแกงเขียวหวานไก่ เมื่อสั่งเรียบร้อยก็เข้าไปนั่งในที่ที่เขาจัดไว้ให้ บนโต๊ะจะปูด้วยแผ่นพลาสติก มีผักเครื่องเคียงวางไว้ให้ในกระจาดใบใหญ่ มีพริกขั่วใส่อยู่ในกล่องพลาสติกโดยมีฝาปิดมิดชิด แล้วก็มีกล่องยาวๆใส่ช้อน มีกระดาษทิชชู่ม้วนอยู่ในภาชนะ มีไข่ต้มวางในตะกร้า ถ้าใครจะเพิ่มไข่ต้มก็หยิบเอา มองหาน้ำปลาพริก ต้องไปขอเขาอีกโต๊ะหนึ่งเพราะทางร้านคงจะจัดไว้ให้อย่างจำกัด ส่วนน้ำดื่มต้องบริการเอง เขามีน้ำเปล่าใส่ไว้ให้ในหม้อคูลเลอร์ มีน้ำแข็งมีแก้วพลาสติก มีหลอดวางไว้ใกล้ๆกับบริเวณที่ล้างจาน หรือใครจะสั่งน้ำผลไม้ปั่นเขาก็มีให้ รสชาติยังโอเคเหมือนเดิมเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน แกงเขียวหวานกะทิข้นมีไก่หั่นชิ้นใหญ่ๆ มีมะเขือเปราะหั่นเป็นซี่ ที่สำคัญมีเลือดไก่ใส่มาให้ด้วย แต่โต๊ะเหล็กที่ขาพับได้ต้องหาฝาเบียร์มาหนุนที่ขา เพื่อไม่ให้มันโคลงเคลงเพราะพื้นมันไม่เรียบ ส่วนราคาก็เปลี่ยนไปตามเศรษฐกิจ วัดนี้ชื่อวัดสัตหีบ แต่คนจะเรียกว่าวัดหลวงพ่ออี เพราะด้วยบารมีของหลวงพ่อนั้นแผ่กระจายโด่งดังไปทั่วประเทศ นับแต่สงครามอินโดจีนเป็นต้นมา หลวงพ่ออีพุทธสโรท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ว่ากันว่าท่านเป็นที่พึ่งในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่แปดของไทย และมีเรื่องเล่าถึงอิทธิปาฏิหาริย์ของท่านว่า ขณะที่ข้าศึกนำฝูงบินบินเรียบล้อมาตามชายฝั่งทะเลสัตหีบและทิ้งระเบิดลงมาเพื่อทำลายเป้าหมาย มีคนเล่าว่าเพียงแค่หลวงพ่ออียกผ้าเหลืองโบกไปโบกมา พร้อมทั้งยืนบริกรรมพระคาถาอย่างสงบนิ่ง ลูกระเบิดที่หย่อนมาจากเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตร โดยหมายถล่มตลาดและฐานทัพเรือให้ราบเป็นจุน ลูกระเบิดกลับเบี่ยงเบนปลิวไปตกในทะเลจนหมดสิ้น ไม่อาจทำลายฐานทัพเรือและชีวิตของประชาชนชาวอำเภอสัตหีบได้ นับแต่นั้นมา หลวงพ่ออีจึงได้รับการกล่าวนามถึงในความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ สามารถช่วยรักษาชีวิตให้รอดปลอดภัยกันทั่วหน้า สำหรับประวัติพระวรเวทมุนี หลวงพ่ออีพุทธสโร หรือปรากฏนามที่รู้กันทั่วไปว่า หลวงพ่ออี เพราะท่านชื่อ อี มาตั้งแต่แรก ส่วนนามสกุลคือ ทองขำ ท่านเกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันสี่ร้อยแปด ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีฉลูปลายรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านเป็นบุตรของนายขำและนางเอียงทองขำที่บ้านตำบลสัตหีบ กิ่งอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี บิดาของท่านรับราชการตำแหน่งที่ชาวบ้านในสมัยนั้นเรียกว่านายกอง เมื่อท่านอายุได้ ยี่สิบห้า ปี ท่านได้อุปสมบทณวัดอ่างศิลานอก ซึ่งปัจจุบันได้ยุบรวมเป็นวัดอ่างศิลาเดียววัดเดียว โดยมีพระอุปัชฌาย์คือพระอุปัชฌาย์จันจันทสโรแห่งวัดเสม็ด มีพระกรรมวาจาจารย์คือพระอาจารย์ทิม พระอนุสาวนาจารย์คือพระอาจารย์แดง โดยพระอุปัชฌาย์ได้ให้ฉายาท่านว่า พุทธสโร แปลว่า ผู้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ท่านได้อยู่ศึกษาธรรมะและเวทมนต์ต่างๆกับพระอาจารย์แดงถึงหกพรรษา ก่อนจะไปฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงพ่อปาน วัดคลองด่าน ซึ่งช่วงนั้นหลวงพ่อปานท่านนั้นมีชื่อเสียงมาก นอกจากนั้นท่านยังได้ออกธุดงค์วัดไปทั่วทุกภาคของประเทศไทย เมื่อบังเกิดความกล้าแข็งทางจิตสำฤทธิ์ในธรรมแล้ว จึงเดินทางกลับมาสร้างวัดสัตหีบขึ้น ใช้เวลาเพียงห้าปีจึงสมบูรณ์ ท่านได้ใช้วิชาอาคมอันแก่กล้ามาสร้างและปลุกเสกเครื่องรางของขลังต่างๆ เพื่อมาแจกกับศิษยานุศิษย์ โดยเฉพาะปลัดขิกนั้นโด่งดังที่สุดในเมืองไทย และเป็นที่เลื่องลือในคุณวิเศษมาจนถึงทุกวันนี้ สำหรับศิษย์ผู้ที่ทำหน้าที่ช่วยหลวงพ่ออีลงอักขระ และสืบทอดวิชาทำปลัดขิกได้แก่อาจารย์บรรจบน้องชายแท้ๆของหลวงพ่ออี หลวงตาจำเนียนสุขรุ่งวัดสัตหีบ หลวงพ่อหงุ่นวัดสัตหีบ และอาจารย์มั่นกิโลสิบ นั่นคือรายนามศิษย์ที่อาศัยอยู่ภายในอารามเดียวกับหลวงพ่ออี ส่วนศิษย์ที่มาขอเรียนวิชากับท่าน และออกไปทำปลัดขิกจนมีชื่อเสียงในเวลาต่อมา คือหลวงพ่อทองอยู่จันทสาโรวัดบางเสร่คงคารามจังหวัดชลบุรี ซึ่งหลวงพ่อรูปนี้สามารถทดลองวิชาทำปลัดขิก แล้วนำไปโยนลงทะเล จากนั้นท่านก็อธิษฐานจิต ให้ปลัดขิกสามารถลอยทวนน้ำขึ้นไปหาหลวงพ่ออีได้ สำหรับหลวงพ่อทองอยู่นั้น หลวงพ่ออีท่านชื่นชมมาก นอกจากนั้นก็ยังมีหลวงพ่อลัง วัดอัมพารามจังหวัดชลบุรี หลวงพ่อสำริดวัดอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อกีวัดหูช้างจังหวัดนนทบุรี หลวงพ่อเปี่ยมวัดทุ่งเหียงจังหวัดชลบุรี หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง หลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอจังหวัดชลบุรี และรูปสุดท้ายที่ได้วิชาในช่วงท้ายของอายุของหลวงพ่ออี คือหลวงพ่อชมวัดโป่งจังหวัดชลบุรี ส่วนในด้านงานปกครองของหลวงพ่ออี ลำดับได้ดังนี้ ปี สองพันสี่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะตำบลสัตหีบ ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เป็นพระอุปัชฌาย์ ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะแขวงกิ่งอำเภอสัตหีบ และสมณศักดิ์ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรในราชทินนามที่พระครู วรเวทมุนี จากข้อมูลอรามวัชรประดิษฐ์ ระบุว่าในวัยเด็กหลวงพ่อนับเป็นเด็กที่มีความเฉลียวฉลาดเกินวัย และมีน้ำใจงาม ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เป็นนิจ หลวงพ่ออีได้สร้างพระเครื่องรางต่างๆไว้มากมาย ทั้งปลัดขิก ตะกรุด เสื้อยัน เหรียญพระปิดตา พระสาม และพระสี่ พรหมสี่หน้า ซึ่งล้วนสร้างประสบการณ์เป็นที่ปรากฏเลื่องลือในด้านแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี ค้าขายและเมตตามหานิยมครบครัน สำหรับปลัดขิกนั้น เรียกว่ามีชื่อเสียงพอๆกับหลวงพ่อเหลือแปดริ้วทีเดียว แต่ที่ขึ้นอันดับยอดนิยมต้องยกให้ เหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ในที่สุด หลวงพ่ออีก็เริ่มอาพาธด้วยโรคฝีที่คอ ตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า แต่ท่านก็ไม่ได้ใส่ใจรักษานัก ท่านเคยปรารภว่ามันจะมาเอาชีวิตท่าน ท่านคงใช้แต่ยาของท่านเองบ้าง ปิดบ้างพอกบ้าง ใช้น้ำมนต์บ้างเรื่อยมา แต่ท่านก็ไม่ได้หยุดการรับนิมนต์ในที่ใดๆทั้งสิ้น จากนั้นโรคฝีได้กำเริบขึ้นเป็นลำดับมา จนเข้าพรรษาแล้ว พิษของฝีก็แสดงอาการจนท่านต้องพักทำวัดสวดมนต์ จากนั้นกำลังของท่านก็เริ่มลดลง หัวฝีเล็กๆใต้คางด้านขวา ก็เริ่มบวมมากขึ้น มีผู้ห่วงใยและแนะนำท่านให้เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดเสีย แต่ท่านก็บอกว่า ช่างมันเถอะ เป็นกรรมเก่าของฉัน เจ้ากวางหนองไก่เตี้ยมันมาตามทวงหนี้แล้ว เพราะท่านเคยบอกคนใกล้ชิดว่า ชาติก่อนเคยไปยิงกวางตัวหนึ่ง ที่หนองไก่เตี้ยถูกที่ซอกคอตาย กรรมนั้นจึงตามมาให้ผลแล้ว ท่านก็คิดว่าเป็นกรรมเก่า อยากจะขอชำระหนี้ให้เสร็จสิ้นเสียที ท่านจึงไม่ได้สนใจรักษาทางแพทย์แผนปัจจุบัน แม้โรงพยาบาลท่านก็ไม่ได้พูดถึง จนกระทั่ง ฝีที่ใต้คางของท่านนั้นเริ่มโตมากขึ้นเรื่อยๆ จึงทวีความรุนแรงมากยิ่งทำให้กำลังของท่านร่วงโรย ประกอบกับเข้าสู่วัยชราภาพมากแล้วด้วย พอถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปี สองพัน สี่ร้อยแปดสิบเก้า ตรงกับแรมสิบค่ำเดือนสิบปีจอ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบห้านาที หลวงพ่ออีท่านก็บอกให้พระที่นั่งแวดล้อมคอยเฝ้าพยาบาลท่านอยู่ บอกให้ช่วยประคองให้ท่านลุกขึ้นนั่ง แล้วสั่งไม่ให้ทุกคนแตะต้องตัวท่าน เสร็จแล้วท่านก็นั่งสมาธิตัวตรง เริ่มเข้าสมาธิ ชั่วครู่ สิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงก็ทำให้ทุกคนต้องตกใจกันสุดขีด คือไม้กระดานแผ่นหนึ่ง ซึ่งตั้งพิงอยู่กับฝาผนังภายในกุฏิ และตั้งอย่างนั้นมานานแล้ว จู่ๆก็ล้มโครมลงมาฟาดกับพื้น และมีกระจกแผ่นหนึ่งที่ติดกับบานประตูตู้ ห่างจากไม้กระดานหลายเมตรก็กระเด็นหลุดออกมาแตกกระจายทั่วพื้น ทั้งพระและลูกศิษย์วัดที่คอยนั่งเฝ้าพยาบาลแวดล้อมท่านอยู่ ต่างก็ตกใจ พอหายตกใจได้สติก็หันมาดูหลวงพ่ออี ซึ่งตรงกับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที ท่านก็นั่งสงบปราศจากลมหายใจเข้าออกเสียแล้ว ข่าวการการมรณภาพก็กระจายไปทั่วกิ่งอำเภอสัตหีบอย่างรวดเร็ว สิริรวมอายุของท่านได้ แปดสิบสอง ปี ถึงแม้หลวงพ่อจะจากพวกเราไปนานแล้ว แต่คนไทยยังสามารถสัมผัสได้ว่า เหมือนท่านยังอยู่ เพราะบารมีของท่านยังปรากฏอยู่อย่างชัดเจนตราบเท่าทุกวันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลบางตอนจาก คมชัดลึกออนไลน์ วิกิพีเดีย และเว็บไซต์ธรรมเกตอเว สุดท้ายนี้ ทางทีมงานพลายเดี่ยวพระเครื่องต้องขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านที่ติดตามมาตลอด และช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ